รถ Pop Up Camper แบบ Offroad บนร่างทรงของ UAZ สามสามศูนย์สาม แห่งสัญชาติรัสเซีย
Hang out, let's go.
มโนภาพสำหรับคนเดินทางในแบบนี้ เราได้นำเอา UAZ สามสามศูนย์สาม หรือ UAZ สี่ห้าสอง ดี ซึ่งเป็นรถบรรทุกขับเคลื่อนสี่ล้อสัญชาติรัสเซีย ที่มีต้นกำเนิดเริ่มแรกมาจากการใช้งานในกองทัพโซเวียต เราได้นำมาทำการออกแบบปรับปรุง ให้เป็นรถ Pop Up Camper แบบ Offroad ที่สามารถเดินทางแบบทุรกันดารไปตั้งแคมป์พักแรมแบบนอนในรถกันได้ UAZ หรือ UAZ ย่อมาจากชื่อของโรงงานผลิตรถยนต์ Ulyanovsky Avtomobilny Zavod ของประเทศรัสเซีย UAZ สามสามศูนย์สาม มีรูปลักษณ์ในแบบบุคหันกา ซึ่งมีความคลาสสิกและมีความโค้งมนที่ค่อนข้างโดดเด่น คำว่าบุคหันกา ในภาษารัสเซียแปลว่า ก้อนขนมปัง และรูปลักษณ์อันเป็นเอกลักษณ์ของรถ UAZ ก็จะคล้ายกับก้อนขนมปัง จึงเป็นที่มาของชื่อเรียกนี้ UAZ สามสามศูนย์สาม เป็นรถบรรทุกขับเคลื่อนสี่ล้อที่มีลักษณะเป็นแบบโกโลวัสติก หรือลูกอ๊อด ซึ่งมีความกว้างขวางและราบเรียบ เหมาะสำหรับการนำมา modify เป็นรถ Pop Up Camper แบบ Offroad ขอเรียนเชิญรับชมรายละเอียดกันได้เลยค่ะ
โปรดกดติดตาม กดชอบ กดแชร์ ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ
ตู้ Camper สไตล์บุคคันกา เนื่องจากโครงสร้างของ UAZ สามสามศูนย์สาม ซึ่งมีรูปลักษณ์ในแบบบุคคันกาที่มีลักษณะเหมือนกับก้อนขนมปัง ในการออกแบบตู้ Camper สำหรับ UAZ สามสามศูนย์สาม จึงได้ทำการออกแบบให้มีความโค้งมน เพื่อคงเอกลักษณ์ของความเป็นบุคคันกาให้มีรูปลักษณ์ที่สอดคล้องกันด้วย การออกแบบตู้ Camper สำหรับยานพาหนะเพื่อการเดินทางในแบบ Offroad ซึ่งต้องเดินทางไปในที่ทุรกันดารต่างๆ ได้อย่างคล่องตัว เราจำเป็นต้องทำการออกแบบให้ตู้ Camper มีขนาดมิติที่จำกัด แตกต่างจากการออกแบบรถบ้าน motorhome ที่ไม่เน้นการเดินทางเข้าไปในเส้นทางที่ทุรกันดาร ประตูของตู้ Camper เป็นแบบบานเปิดคู่ หรือในวงการรถบ้านก็มักจะเรียกกันว่าบานตู้กับข้าว ประตูของตู้ Camper นี้สามารถติดตั้งแกลลอนน้ำสำรองไว้ได้บานละ หนึ่ง จุด และสามารถเปิดออกมาได้กว้างมากถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศา ส่วนหน้าต่างของตู้ camper จะมีอยู่ด้วยกัน สี่ จุด ซึ่งเป็นหน้าต่างบานเลื่อนที่มีมุ้งกันแมลงสำหรับในการที่กำหนดให้เป็นหน้าต่างบานเลื่อน ก็เผื่อว่าในเวลาเดินทางอาจจะมีผู้โดยสารที่เข้ามาอยู่ภายในตู้ camper นี้ด้วย หน้าต่างแบบบานเลื่อนก็จะสามารถที่จะเปิดใช้งานได้ในขณะที่เดินทาง ตู้ camper แบบ Pop Up การจำกัดขนาดมิติของตู้ camper สำหรับการเดินทางในแบบ Offroad เป็นสิ่งที่ทำให้เราทำการออกแบบตู้ camper แบบ Pop Up เพื่อลดระดับความสูงของตัวตู้ camper ลงมาให้ได้มากที่สุด เวลาตั้งแคมป์พักแรม จึงค่อยทำการกดสวิตช์ยกหลังคาของตู้ camper ให้ Pop Up ขึ้นไป โดยติดตั้งมอเตอร์ไฟฟ้าแกนชักจำนวน สี่ ชุด ที่สามารถจะยืดแกนขึ้นไปได้สูงมากถึง เจ็ดสิบห้า เซนติเมตร และสามารถรับน้ำหนักได้มากถึงจุดละ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัม เมื่อทำการ Pop Up หลังคาของตู้ camper ขึ้นไปแล้ว ในส่วนที่เป็นผนังของ Pop Up ก็จะใช้เป็นผ้าเต็นท์กันน้ำที่มีหน้าต่างรอบจำนวน หก จุด ด้านล่างจะมีชายของผ้าเต็นท์สำหรับป้องกันน้ำฝนไว้โดยรอบ ด้านบนของหลังคา Pop Up จะมี อาร์ วี Skylight ที่สามารถเปิดขึ้นไปเพื่อระบายอากาศได้ และยังสามารถติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ได้ประมาณ เก้าร้อยถึงหนึ่งพันสองร้อย วัตต์ การออกแบบเฟอร์นิเจอร์ภายในตู้ camper การออกแบบเฟอร์นิเจอร์ภายในตู้ camper จะมีชุดเคาน์เตอร์และตู้แขวน มีชุดโต๊ะอาหารที่สามารถปรับมาเป็นที่นอนได้ แล้วก็มีชุดตู้เก็บของที่ทำหน้าที่เป็นบันไดสำหรับใช้ในการเดินขึ้นไปยังที่นอนด้านบน เวลาที่ทำการ Pop Up หลังคาขึ้นไปแล้ว ชุดเคาน์เตอร์และตู้แขวน เคาน์เตอร์ชุดนี้กำหนดให้ทำการติดตั้ง อาร์ วี Sink ไว้ที่บน top สำหรับล้างมือและล้างภาชนะ ด้านข้างเคาน์เตอร์จะมี top แบบพับเก็บได้ทั้งสองข้าง ด้านล่างทางด้านซ้ายของเคาน์เตอร์จะมีกล่องเก็บของตัดมุมโค้ง สามารถเปิด top ขึ้นมาเพื่อเก็บของได้ ส่วนทางด้านล่างขวาจะมีตู้ลิ้นชักเก็บของอีกหนึ่งชุด ตู้แขวนเหนือซิงค์ตรงกลางเป็นตู้เก็บของเปิดโล่ง และตู้ทางด้านซ้ายและขวาจะมีบานเปิดแบบบานกระทุ้งทั้งสองข้าง ชุดโต๊ะอาหารที่สามารถปรับเปลี่ยนเป็นที่นอนได้ โต๊ะอาหารชุดนี้จะมีความยาวของที่นั่ง หนึ่ง เมตร ด้านใต้ที่นั่งเป็นช่องเก็บของเปิดโล่งทั้งสองข้าง ตรงกลางจะเป็น top โต๊ะอาหารขนาด หกสิบคูณหนึ่งร้อย เซนติเมตร ยึดกับขารับ top แบบปรับระดับได้ ซึ่งสามารถจะทำการปรับระดับลงมาเป็นพื้นเตียงได้ ด้านในสุดของชุดโต๊ะอาหาร จะเป็นกล่องเก็บของที่มีความลึก ยี่สิบ เซนติเมตร สามารถเปิด top ตรงกลางเพื่อเก็บของที่มีความยาวได้ ด้านข้างของ top ตรงกลางจะมีตู้เก็บของบานเปิดโล่งอยู่ทางด้านบนทั้งสองข้าง ทางด้านนอกสุดทั้งสองข้าง จะเป็นส่วนที่ทำมาครอบปิดชุดมอเตอร์แกนชักเอาไว้ทั้งสองข้าง สำหรับบ่าไม้ชุดนี้มีไว้สำหรับไว้ใช้เป็น mark ระดับความสูงของโต๊ะมาตรฐานคือ เจ็ดสิบห้า เซนติเมตร และเอาไว้ใช้ช่วยรองรับ top โต๊ะ เพื่อการเหยียบขึ้นไปด้านบนแทนขั้นบันไดชั่วคราว การปรับจากโต๊ะอาหารมาเป็นที่นอน ปรับระดับของ top โต๊ะอาหารลงมาเป็นพื้นเตียง แล้วปรับจากเบาะนั่งลงมาวางเรียงกันเป็นที่นอน ชุดตู้เก็บของที่ทำหน้าที่เป็นบันได ตู้เก็บของชุดนี้ทำหน้าที่เป็นบันไดทางขึ้นไปยังที่นอนด้านบน เวลาที่ทำการ pop up หลังคาขึ้นไป และทำการปรับพื้นที่เป็นที่นอนทางด้านบนเรียบร้อยแล้ว ชุดตู้สูงภายในมีชั้นปรับระดับได้จำนวนสองชั้น สามารถถอดชั้นปรับระดับออกเพื่อทำการเก็บของที่มีความยาวได้ ตู้เก็บของบานเปิดโล่งทำหน้าที่เป็นลูกนอนบันไดอีกขั้นหนึ่ง ด้านใต้ตู้เก็บของบานเปิดโล่งจะเป็นตู้กว้างเท่ากับลูกนอนบันไดสองขั้น ด้านล่างสุดเปิดโล่งไม่มีพื้นตู้สำหรับใช้เก็บสุขภัณฑ์เคลื่อนที่ ซึ่งสามารถลากเข้าออกได้โดยไม่ต้องยก ด้านบนของตู้เก็บสุขภัณฑ์เป็นลิ้นชักยาวสำหรับเลื่อนเก็บของได้ กล่องเก็บของทรงสามเหลี่ยมทำหน้าที่เป็นขั้นบันไดอีกสองขั้น กล่องเก็บของทรงสามเหลี่ยมทั้งสองชุดนี้ สามารถเปิด top ออกมาเพื่อใช้เก็บของได้ การปรับเป็นที่นอนขนาดใหญ่ด้านบน วางคานเหล็กเพื่อรับน้ำหนักจำนวน สี่ ท่อน วางเบาะนอน ซึ่งด้านใต้เบาะเป็นพื้นไม้อัดหนา ยี่สิบ มิลลิเมตรจำนวน สอง ชุด ก็จะได้เบาะนอนขนาด king size หวังว่าไอเดียของการออกแบบรถ Pop Up Camper แบบ Offroad บนร่างทรงของ UAZ สามสามศูนย์สาม แห่งสัญชาติรัสเซียของเราในครั้งนี้ จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆกันได้เป็นอย่างดีนะคะ ขอขอบพระคุณสำหรับการรับชม โปรดอย่าลืมกดติดตาม กดชอบ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างสรรค์ผลงานของพวกเรากันต่อไปด้วยนะคะ